เป็นยุคยุคไหนเป็นยุคที่เขาลบล้างฆ่าฟันสร้างกรรมกันก็ เทพเทวาก็มีส่วนด้วย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกว่าตามศาลเจ้าตามวัดก็มีส่วนด้วยเพราะมาขอพร ขอพรไปสร้างกรรม <laughs> นึกออกไหม เออขอพรไปสร้างกรรมนี้คนที่ให้พรก็มีส่วนของกรรมไปด้วย
Your your temple
เพราะฉะนั้นก็ต้อง เอาบารมีออก ชดเชยกับสังสารวัฏ
เนี่ย go here
จบช่วยสรรพสัตว์ออกไปเรื่อยๆ
on the Buddhist city.
ใช้การอโหสิกรรมล้างกรรมล้างเวรดีๆ
Then uh, next next three days go here. Uh, you build the this temple and you want to protect the the Buddha.
อาจารย์เกี่ยวข้องกับจุดไหนบ้างอาจารย์เนี่ย อาจารย์เกี่ยวข้องกับตรงจุดไหนบ้าง
ไอ้ตรงวัด อันเนี้ยครับที่เขาเป็นคนสร้างแล้วเขาก็ เอาสมบัติวัดต่างๆมารวบรวมนี่เพราะเขากลัวว่าเวลารบราฆ่าฟันแล้วของจะทำลายของจะถูกทำลาย
ไม่ใช่ไม่ใช่ อะไรนะ
เขากลัวว่าลบลบกันแล้วพวกพระพุทธรูปพวกอะไรนี้จะถูกทำลายเขาเลยมาสร้างไว้มารวมนี้แล้วภาคส่วนก็เฝ้าอยู่ที่นี่
ทรัพย์สมบัติ จะถูกทำลายก็เลยเอาไปรวมไว้ที่เดียว อืม
เพราะว่าห่วง
วัดไหน
วัดที่วันที่ไปภูเขาไฟฟูจิ ก่อนภูเขาไฟฟู
เมื่อไหร่เมื่อไหร่
ปี